หนอหยุด ขวา ย่างหนอ ใช้จังหวะหยุดหน่อย แล้วซ้ายยกตัว ย่างหนอ ขวา ย่างหนอ หยุดหนอ หยุดหนอ หยุดหนอสามครั้ง เตือนสติว่าหยุด จำไหม ต้องทำให้ถูกเนี่ยหยุดหนอ หยุดหนอหยุดหนอสามครั้ง กลับหนอ กลับหนอไม่ใช่ไม่ไม่ต้องเอาขวากลับซ้ายกลับนะ กลับให้ละเอียดลงไปเนี่ยกลับหนอ กลับหนอ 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 พอกลับหนอเสร็จแล้วยืนหนออีกห้าครั้ง เอาตรงนี้เลย ยืนหนอเขาสูงงอเข้าใจไหม ยืนหนอห้าครั้ง ถ้าคนไม่เข้าใจต้องให้หยุดสะดือ แต่คนเข้าใจแล้วไม่ต้องไปสอนมันจะไวไปเลยมันจะคล่องเลย นะ มันจะคล่องแคล่วถ้าสมาธิดีมันจะคล่องไปไปในตัวอัตโนมัติ ยืนหนอไปเลย ไม่ต้องไปดูลมหายใจนะสูงงอเข้าใจไหมอย่าดูลมหายใจ มันจะเสียหลักการ พอนั้นเสร็จแล้วก็ยืนหนอห้าครั้ง ยืนหนอห้าครั้งแล้วก็ขวา ย่างหนอ ซ้าย ย่างหนอ ขวา ย่างหนอ แล้วก็หยุดนิดนึงแล้วก็โยกตัว โยกตัวไปเนี่ย ตอนนี้เป็นมีวันนี้เป็นไข้จะเป็นลม ขวาย่างหนอ หยุด ซ้ายย่างหนอได้จังหวะ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาเลยก็ไม่ได้จังหวะ เอาตรงนี้ และขณะที่เดินจงกรมเนี่ย ขณะที่เดินจงกรม เกิดเวทนา หยุด สมมติว่าขวาย่างหนอมาตรงนี้เกิดเวทนาปวดคอมาก ให้หยุดท่านี้ ไม่ต้องไปคิดเท้าหยุดท่านี้เลย พอหยุดท่านี้แล้วก็ตั้งตัวตรง ปวดหนอ ปวดหนอมันปวดคอ กำหนดได้แล้วพอมีสติดีแล้ว ก็ขวาซ้ายย่างต่อไป จำไว้ ไม่ใช่ว่า เดินเสร็จแล้วถึงจะไปกำหนดปวด เอาปัจจุบันเลย แต่ขวาซ้ายจะต้องหยุด ถ้าเกิดปวดท้องขึ้นมา หยุดตามไหน อ่ะซ้ายกำลังอยู่เนี่ยเกิดปวดท้องมา ทำท่านี้ ไม่ต้องไปเดิน ปวดหนอปวดท้อง เสร็จแล้วเราก็ขวาย่างต่อไป เท่านี้เองทำอย่างนี้ พอทำไปเสร็จแล้วไปถึงจุดหมายปลายทาง ขวาชิด ขวาชี้ไปแล้วก็ดุดหนอดุดหนอดุดหนอสามครั้ง แล้วก็กลับหนอ กลับหนอกลับหนอพอกลับเสร็จแล้ว ยืนหนอห้าครั้ง พอยืนหนอห้าครั้งแล้วก็จึงกำหนดขวาย่างซ้ายย่างไอ้ยืนหนอเนี่ยต้องหลับตา ทบทวนชีวิตของเรา สูงตามสูงต่ำตามต่ำทบทวนช้าๆอย่าทำเร็ว ยืน หนออย่าไปดูลมหายใจ แล้วก็ยืน หนอได้จังหวะ สติทบทวน แล้วทำให้เรารู้เหตุการณ์ในชีวิตได้ อ่านตัวออกบอกได้ใช่เป็นแน่จำไหม มันอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ จิตเกิดทางไหน จิตเกิดอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรื่องรจนาไอ้ง้อป่าไม่ใช่เรื่องเลวไหล จำไหม ง้อป่าเนี่ย ปากไม่พูดจิตไม่คิดมันจึงเป็นสมาธิภาวนาคือมีตัวปัญญา ไอ้หกเขยเนี่ยนาโง่ไหม อาทุง้อ ไม่ค่อยรู้จักเรื่องสังทองไหม ไม่รู้ หกเขย ทวารหกรู้จักไหม มันโง่ มันช่วยสังทองได้เหรอ เอ๊ะ ทำไมต้องสวมเงาะมา เขาเป็นปริศนาธรรมเนี่ยคนเนี้ย พวกเนี้ย ไม่รู้จักเงาะ ไม่เสี่ยงพวงมาลัยให้เราแน่ เราก็เดินไปต้องหลายเมือง ไปเจอรจนาเข้า รจนามานั่งกรรมฐาน มันก็เห็นหนอ เดินหนอห้าครั้ง ต้องเสี่ยงพวงมาลัยคนนี้แน่ ข้างในไม่ใช่เป็นทองคำข้างในเป็นตัวปัญญา มีวิชาความรู้เสี่ยงพวงมาลัยให้เด็ก เพราะว่า ไม่รจนาเขามีหลักหกประการ โลภสวยรวยทรัพย์นับวิชามีมารยาทเป็นชาติผู้ดีมีศีลธรรม คล้องพวงมาลัยไปเลยหมดเรื่องไปเท่านี้เอง เนี่ยคือตัวสติไอ้ทวารทั้งหกเนี่ย มันโง่ มันโง่ ตาหูจมูกลิ้นกายนี่คุณโง่เข้าใจไหม เข้าใจไหม หูก็โง่มีสติกันหรือเปล่า ฟังอะไรก็ไม่ใช่ปัญญาดุลพินิจพิจารณาเป็นประการใด ฟังส่งเดชไปแล้วก็เอามาคลี่คลายในชีวิต ฟังผิด จับ มากระเดียดได้เหรอ ฟังไม่ได้สับจับกระเดียดจนเสียหายมาก เราฟังด้วยปัญญาเนี่ยจะไม่เสียหาย อย่าไปมองคนในแง่ร้ายเห็นด้วยปัญญา จะมองคนดีหมด เพราะทุกคนเนี่ยต้องมีของดีทุกคน เราก็มีของชั่วเราก็มีทั้งดีทั้งชั่ว แต่คนที่เขามีปัญญาจะมองคนที่มีปัญญา ความชั่วของเขาอย่าไปรู้ของเขา ตอนนี้ มีประโยชน์มากนะ อาทุงอเข้าใจไหม ทวารหกคือไอ้หกเขย อีนางทั้งหกก็โง่มาเลือกผัวเป็นไหม มันเลือกผัวเป็นไหมอีนางหก จบเลย มันมันมีผัวเป็นไหม เอ๊ะจะพูดไงดี นะ มันเลือกผัวเป็นไหม จบเลยไม่รู้จะพูดไง ที่สิงคโปร์ไม่มีทิ้งพวงมาลัยกันบ้างเหรอ ฮะ เออ เลยเลิกพูดกัน เพราะเขาไม่มีพวงมาลัย อ๋อขอโทษ เขาไม่ใช่คนไทยแล้วจะรู้เรื่องสังทองได้ยังไง รู้เรื่องรู้เรื่องสังทองไหม เออเอาเลิกพูด เห็นด้วยปัญญา เนื้อคู่ของคนเราเนี่ยไม่ต้องไปหาหมอดู บุพเพสันนิวาสลูกเรามีบุญวาสนาต้องได้คนดีหมด ไม่ดีไม่ได้แล้วไม่ต้องไปห่วง ลูกเราดีเนี่ยลูกสาวดีต้องมีสามีเป็นชาย ชายจริงหญิงแท้ ถ้าลูกสาวเราไม่เอาไหนเลย ได้ผัวไม่เป็นผู้ชายเป็นผู้ช่วย ผู้แชร์ผู้เตือน ผู้เตือนไม่เอา เข้าใจไหม นี่เพราะฉะนั้นการเดินเนี่ยต้องมีประโยชน์อย่างนี้เข้าใจไหม แล้วการนั่งเหมือนกัน การนั่งขัดสมาธิชั้นเดียวขัดสมาธิสองชั้นขัดสมาธิเพชร แล้วหายใจให้ยาวๆถ้าหายใจยาวๆได้แล้วสติจะดีขึ้นไว เรามีสมาธิจะไวมาก คนที่หายใจสั้นเนี่ยคนอารมณ์ร้อน ทำอะไรไม่ได้ดีหายใจสั้น หายใจต้องยาวๆหายใจยาวๆไว้ ขัดสมาธิ จะเคยทำให้ดูต้องหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวจะสาธิตให้พวกเรามาลงเดินให้ดูทีละคนก็จะหมดเนี่ยคืนวันนี้จะจบไหมเนี่ย ถ้าพระในป่าท่านจะนั่งขัดสมาธิเพชร ท่านไม่นั่งอย่างพวกเรา เราเคยเดินธุดงค์ไปแล้วต้องนั่งอย่างนั้นหมด นั่งอย่างนั้นแล้วลุกปวดที่แรกน้ำตาร่วงแล้วมาที่หลังไม่ปวด พอเราผ่านการปวดแล้ว เนี่ยมันก็เป็นอย่างเนี้ยต้องกำหนดหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้น อาจารย์ยุพินต้องไปอธิบายเข้าใจ เดินเดินนั่งนอน เดินก้าวแค่ไหนเอาแค่นั้นแต่ให้ช้าลงไป ไม่ใช่ไปต้องดัดจริต ต้องเดินสั้นเดินยาวเดินอะไรไม่ต้อง บางคนเดินซ้อนกันอย่างเงี้ยขวาย่างหนอไปเงี้ยแล้วไปอย่างนี้ไม่ล้มเนี่ย ไม่ล้มเนี่ย ต้องล้มแน่นอน เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูสักครั้งหนึ่ง นั่งขัดสมาธิ แต่ต้องขอโทษนะ ไม่ได้นุ่งกางเกง พระไม่มีกางเกงใน นี่ ถ้าเข้าไม่ถูกขาจะหักฝรั่งยังทำได้ ขัดสมาธิเพชร นี่อย่างนี้ มาอย่างนี้ แล้วอย่างนี้ขึ้นมา เข้าถูกอย่างนี้ ขวาทับซ้าย นั่งเคยแล้วไม่เป็นไร นี่ขัดสมาธิเพชร ถ้าเข้าไม่ถูกขาหักเลยนะ ต้องทำขาทางอย่างนี้เอามาที่ละขา เราไม่ได้ทำนานแล้วมันก็เมื่อยปวดธรรมดา อย่างนี้เรียกว่า ระดับหนึ่งสำหรับคนในป่าสำหรับพระในป่า แต่ขัดสมาธิสากลก็คือสองชั้นธรรมดานะ สองชั้นก็คืออะไรขวาทับซ้าย นี่ มันจะพอนั่งก็ได้ เอามือทำอย่างนี้ ถ้าชั้นเดียวก็ได้ ถ้ามันปวดมากไปก็เปลี่ยนอันนี้บทด้วยกันการกำหนดจิต ชั้นเดียวก็เอานี่ลง เห็นไหม ชั้นเดียว แต่สองชั้นก็ดึงไม่ขึ้นมาเนี่ย ก็ง่ายขึ้น บางคนเนี่ยทำไม่ได้ฝรั่งยังทำได้เราอายฝรั่งนะ อายฝรั่งนะ ถ้าจะเอาชั้นเดียว มันก็ง่ายดี แต่ไม่จะทำทุกครั้งทำอย่าง ถ้ามันเมื่อยจัดกำหนดไม่ได้จริงนะ ก่อนอนุโลม ยกหนอยกหนอเมื่อยหนอเอาไปแล้วเนี่ยแล้วก็วางหนอวางหนออย่างนี้ นี่ขัดสมาธิชั้นเดียวอย่างนี้ ถ้าต้องการของชั้นก็ยกนี้ขึ้นมาเท่านี้ เข้าใจทำได้หมดทุกคนไหม อย่างนี้ง่ายๆ เข้าใจไหม แล้วเวลานั่งเนี่ย ขวาทับซ้ายเนี่ย หลับตา อย่าไปดูลมหายใจ ดูลมหายใจที่ท้องหายใจยาวๆหายใจยาวๆเลยหายใจเข้ายาวๆและหายใจออกยาวๆก็สี่ห้าครั้ง ใจเข้าหายใจออกยาวๆ พอได้สี่ห้าครั้งแล้ว เริ่มตั้งสติไว้ที่ท้อง หายใจเข้าท้องจะพอง แล้วก็บอกว่าพอง หนอ หายใจออกยาวๆหายใจออกไป ท้องก็จะยุบ เราก็ยุบหนอ ถ้าหากว่าไม่ได้จังหวะ เราก็เอาพอง สักหนึ่ง หนอสักสาม พองหนอยาวๆได้แน่ ถ้าเราบอกพองยังไม่ทันหนอยุบเลย พอยุบยังไม่ทันหนอพองขึ้นมาอีก เลยเอ๊ะไม่จะเข้าท่าเลยพองหนอพองพองยุบพองยุบพองยุบมันจะได้อะไรไอ้หนอตัวนี้เป็นตัวล้างสติดี โกรธแล้วก็หนอหนอนี่ทำให้เราคิด ว่าเราไปโกรธเขาทำไม ถ้ามีสมาธิดีจะรู้ได้ จะรู้ได้อาจารย์ยุพินจำไว้ ไอ้หนอตัวนี้เป็นตัวล้างสติเหมือนนีออนเนี่ย ถ้าไม่มีสตาร์เตอร์มันจะติดไหม จำไว้สตาร์เตอร์คือหนอ หนอทำให้สติกับจิต มันติดไฟคือแสงสว่างคือตัวปัญญา ถ้าไม่มีหนอไอ้สติกับ ตัวจิตมันไม่ติดกันแล้วไฟจะสว่างไหม จำไว้หนอนี่คือสตาร์เตอร์ ทำให้จิตกับสติอยู่ด้วยกันทันทีเกิดแสงเลย เกิดดับเกิดดับเนี่ยเราดูไหมเนี่ยมันมันเกิดดับ ดูไม่เห็นมันไวมากจิตเราเนี่ยเกิดดับเกิดดับแล้วมันไวมาก ถ้าเราพองหนอ ยุบหนอจะช้า พองหนอ ยุบหนอไปตามท้องเนี่ยอย่าไปดูอย่าอย่าไปดูลมหายใจ อย่าไปดูตรงนี้ บางคนบอกโกรธหนอให้ตั้งแต่จมูกลงไปพาไม่เข้าใจ พองหนอยุบหนอ ทำผิด มันไม่ถูกต้อง พอหายใจยาวๆแล้ว มันจะเกิดปัญญา ทำให้เรารู้หลักเกณฑ์วิธีการเกิดความฉลาดในตัวเองโดยเฉพาะ มันก็กำหนดพองหนอ ยุบหนอ หายใจให้ยาวไว้ คนที่หายใจยาวเนี่ย มันจะมีสติไวมาก แต่หายใจสั้นมันไม่ไม่ใช่จังหวะ หายใจยาวไม่ไม่เนี่ย ยังไม่เข้าเกณฑ์ พอหนักเข้าหนักเข้าแล้วมันก็อึดอัดธรรมดา เพราะเราไม่เคยทำ พอทำแล้วมันจะไม่อึดอัดเลย จะไม่อึดอัดแน่นอน พองหนอ ยุบหนอจะคล่องแคล่ว พอคล่องแคล่วปั๊บปัญญาเกิด คนที่เคยบื้อซื่อเนี่ยขนาดประถมสี่เขาไม่ฉลาดมาก มีผัวเป็นในพลได้ เนี่ยก็ทำเนี่ย ที่มาที่เนี่ยมาสองพันห้าร้อย เกิดฉลาดอยู่คนเชียงใหม่ ได้ผัวแต่งงานโดยร้อยโท นางกรรมฐานและสติบอกเลยสติบอกว่าผัวเธอจะทิ้ง ถ้าเธอ อยู่แค่ประถมสี่ อะไรบอก ปัญญาในตัวบอกคือสติ บวกด้วย สมาธิหรือสัมปชัญญะ บวกด้วยลมหายใจ หนอตัวเนี้ยเป็นการกระตุ้นให้เกิดแสงสว่าง จึงต้องกำหนดว่าหนอ หอนอสระอภาษาไทยไม่ใช่ภาษาพม่า หนอตัวนี้แปลว่าโอ้และหนอ พี่โทเอ๋ยพี่โทหนอ เนาะ ลงหนอสักหน่อยเขาจะได้สงสาร ถูกไหม ไม่ได้ขวาทับซ้ายหลักเขาอย่างนั้น แต่ถ้าไม่ถนัดก็ได้ ก็ไม่ได้ห้าม แต่ระเบียบต้องขวาออกหน้าซ้าย ไม่งั้นพระพุทธต้องอยู่ขวาเลย แต่ไม่ถนัดจริงๆมันก็ได้ ไม่มีอะไรผิดแล้ว ทำไว้ เอาซ้ายทับขวาก็ได้ แล้วแต่ถนัด แต่โดยวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องต้องขวา ขวาเป็นใหญ่กว่าซ้าย พระพุทธต่างๆทางขวาเสมอไป แต่ตั้งซ้ายได้ไหมก็ได้ถ้าจะเป็น ซึ่งขวาตั้งพระพุทธเนี่ยมันมีส้วมอยู่ตรงเนี้ย เลยก็ต้องไปเอาพระพุทธไว้ทางซ้ายก็ได้ มันไม่เสียหายไม่ผิด แต่คนที่จะผิดได้ก็คือทำชั่วเท่านั้นเอง ก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่ถนัด แต่ขวาเนี่ยทับซ้ายไว้นี่อย่างนี้ นั่งกำหนดครับ เท่านี้เองนะ แล้วทีนี้เกิดเวทนา มันจะเป็นปวดตรงไหนหยุดเลย พอยุบหยุดเอาจิตปากไว้ตรงนี้มันปวดเหลือเกิน ปวดหนอ ขับรถช้าๆอย่าไปไว ปวดหนอปวดหนอ ปวดหนอ แล้วก็ตั้งสติไว้ แล้วก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ในที่สุดยิ่งปวดหนัก เพื่อต้องเรียน ให้รู้เป็นสมถะ สมถะแปลว่าต้องศึกษาให้เข้าใจพอเข้าใจแล้วปวดหายไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่แน่นอน แล้วเดี๋ยวก็หายไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนอย่างนินทาเนี่ยอย่าไปสนใจหน่อยเดี๋ยวมันก็หาย นินทายังไงเนี่ยนะเขาเขาก็ลืมไปเอง เราเสือ ไปฟื้นฝอยหากระเถก ฟื้นฝอยหากระดีทำไมเจ้า ปล่อยมันไปตามลมตามแรงนินทาเนี่ยเหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน แยกเวทนาออกได้มันก็หายจิตก็ไม่ตกกังวล พอจิตไม่ตกกังวลแล้วมันจะไม่ปวดอีก แต่มานั่งใหม่ปวดอีก พอปวดอีกก็ต้องศึกษาอีก ให้เข้าใจ ถ้ามีสมาธิหนักเข้าก็แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง อย่างนั้นหรอก เอานั่งต่อไปเสียใจ เสียใจเหลือเกินนึกขึ้นมาได้เรื่องเก่าตั้งแต่ครั้งไหนก็ตาม พอเป็นสมาธิขึ้นมามันจะคิดถึงเรื่องเก่า แต่ครั้งไหนครั้งโบราณนานที่ไหนก็ตามเราจะคิดออก กำหนดยังไงฮะ ลิ้นปีเลยหายใจยาวๆไว้ แต่คนเราแก้ปัญหาไม่ได้เพราะอะไรนี่รู้ไหมเพราะอะไร เพราะไม่ได้กำหนด มันไม่กำหนดล่ะ แต่ไม่มีสมาธิกำหนดยังไงก็ไม่เกิดประโยชน์ ไม่มีสติกำหนดไม่ได้ อย่างนั้นจะไม่ได้เคยฝึก เสียใจหนอที่ลิ้นปี่เนี่ย หายใจยาวๆแล้วกำหนดเสียใจหนอ หายใจลึกๆเสียใจหนอ เสียใจหนอ ไอ้สติบวกหนึ่งขึ้นมาแล้วจะบอกเลยไปเสียใจเรื่องสามีเรื่องลูก ปัญญาตัวนี้คือ ตัว ล็อกเขาไว้ ที่สะสมไว้มันจะบอกแก้ เรื่องลูกเรื่องเล็ก เราเรียนวิสัยลูกนะ อย่าให้เขาไปเที่ยวเลย อย่าให้เขาไปติดสาวๆอย่าให้เขาไปติดผู้ชาย เท่านี้เองมีปัญญาบอกแล้วเราก็แก้ไปตามนั้นนี่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นเคล็ดลับ แล้วเราทำไมแก้ไม่ได้ แต่แก้ด้วยโมโหต้องแก้ด้วยความเย็นใจแก้ด้วยความดีเอาไปแก้กลับร้ายกลายดีได้ ไม่ใช่ไปไปแก้ด้วยความโมโหโทโสเราไปตีลูกหัวหลังหักแตกไม่ใช่อย่างนะ ผิดเลย ถ้าไม่มีความดีไปพูดกับลูกลูกจะเชื่อไหม ถ้าลูกเขาไม่ชอบเราเนี่ย เราพูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อ ต้องทำให้เขาชอบเรา เขาก็รักพ่อรักแม่ ด้วยมีสติสัมปชัญญะพอเขารักแล้ว เราจะชี้นกเป็นนกเลยบอกหนูอย่าทำนะลูกนะเขาจะเชื่อมากกว่าที่จะพูดคำหยาบ เข้าใจไหมเนี่ย โกรธเอาตรงนี้อีกลิ้นปีนะ โกรธลิ้นปีให้ใจยาวๆไว้เดี๋ยวหายโกรธ ถ้าเรายังโกรธอยู่อย่าไปทำงาน อารมณ์ค้างขึ้นมาจะเสียใจต่อภายหลัง จะทำงานเสียหมดขาดทุนอย่างย่อยยับ จะโกรธหนอ โกรธหนอ โกรธหนอ โกรธหนอให้ยาวๆเดี๋ยวสติบอกไปโกรธใคร ปัญหาเกิดขึ้นแหละ โกรธแม่หรือโกรธลูกหรือโกรธผัวเกิดมีเกิด โกรธภรรยา พอบอกปั๊บ ตัวปัญญาออกมาเลย สำนึกสมัญญาบอกควรจะแก้อย่าง อย่าไปแก้ที่แล้วมามันเกิดให้ทะเลาะกัน แล้วเราก็แก้ตามที่เราได้จากกรรมฐานไม่มีปัญหาเลยแก้ได้จริง เข้าใจไหมเอาความดีแก้กลับร้ายกันเขาร้ายมาอย่าร้ายตอบนี่จะเข้าหลักนี่แหละ เขาไม่ดีมาจงเอาความดีไปแก้ไขคนตนีให้ของที่ต้องใจคนพูดเหลวไหลเอาความจริงใจไปสนทนาเท่านี้ก็แก้ได้ มันจะออกมาเองมันจะไหลมาเองเลยนะ ถ้ามันจะมีโมหะมันไม่มีปัญญามันจะไม่ไหลออกมันมีแต่มืดแปดด้าน แต่คิดอะไรไม่ออก เท่านั้น นี่ตรงเนี้ยตัวแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเดินจงกรมสำคัญมาก กรมสำคัญ เอาออกมาสิลองเดินหน่อย เอามาเลยแถวนี้ ออกมาเดินที่ ออกมาเดินที่ เดี๋ยวต้องสอบก่อน เดินได้ไม่ได้ เอาเอามาเดิน ออกมาเลย นี่ตรงนี้ เอานี่นั่นขวา จับ หลับตายืนหนอห้าครั้งว่าดังๆด้วย ว่าดังๆ กำหนดว่าดังๆ ปลายเท้าขึ้นมา กำหนดได้แล้วลืมตาดูปลายเท้า ว่าดังๆ อย่าอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกพิจารณาอย่าเพิ่งยก หนอลงพื้นพอดี ก็ให้ได้จังหวะ นะไม่ได้ผล ย่างไปแล้วอย่าเพิ่งยกข้างโน้นมา ถ้ายังไม่กำหนดนะอย่าเพิ่งไปยกนะมันเป็นมันเป็นอดีต ขวาต้องยกนี่ ซ้ายก็ยก ถ้ายังไม่กำหนดอย่ายก นี่เส้นขวา ย่างหนอนี่อย่าเพิ่งยก ถ้ายกก็ซ้าย ย่าง หนอ อย่างนั้น ถ้าหากว่าเราจะหยุดก็ขวาทับซ้ายมานะ บอกจุดหนอสามหน หยุดหนอสามหน พักกลับหนอกลับทางขวา ว่าดังๆ สี่คู่หรือห้าคู่แปดคู่ได้ แล้วแต่เรา สี่คู่ก็ได้ห่างๆ มันมีสี่กับแปดท่าน กลับหนอกลับไปเลยหนอลงพื้น ใหม่ๆเอาสี่คู่ ให้ยาวๆหน่อยพอตอนหลังใช้แปดเลยกลับหนอกลับหนอ ทำไมต้องอย่างนั้นเพราะใหม่ๆยังทำไม่ได้ เอาแบบหยาบไปก่อน แล้วก็ไปเอาละเอียด ให้ละเอียดเข้าไว้ มันเขาไม่ได้จำกัดไว้หรอก สี่คู่ไปหาแปดคู่ พอกลงแล้ว ยืนหนอห้าครั้ง เอาละพอแล้ว ขอให้ทุกคนทำให้ได้อย่างนี้นะ คือพยายามให้ได้จังหวะ ถ้าไม่ได้จังหวะไม่เกิดประโยชน์เลย ไม่ได้ประโยชน์ ไอ้กลับหนอ กลับหนออย่างที่ท่านพระครูว่าเนี่ยเอาสี่ไปหาแปด